ในวงการซื้อขายที่ดินโคราช ที่ดินโซนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเวลานี้ คือที่ดินโซนวงแหวนรอบเมืองฝั่งตะวันตก ที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมา ซึ่งเมื่อมอเตอร์เวย์เปิดใช้งาน รถที่เดินทางมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปขอนแก่น ที่ต้องการประหยัดเวลาและเลี่ยงการจราจรที่แออัดของถนนมิตรภาพ ก็สามารถเลือกใช้ถนนวงแหวนโคกสูงได้ทันที ส่งผลให้ในปัจจุบันที่ดินติดวงแหวนในย่านนี้ราคาพุ่งขึ้นไปไร่ละหลายล้านบาทแล้วนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินโฉนดใกล้วงแหวน เนื้อที่ประมาณสัก 10 ไร่ แต่ราคาไม่แพงมากเกินไป ทางเราขอเสนอที่ดินแปลงนี้เลยครับ โดยที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอเมือง ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองตัดใหม่ ทางเข้าที่ดินเป็นซอยกว้างประมาณ 6 เมตร และอยู่ห่างถนนใหญ่เพียง 400 เมตร และห่างถนนสุรนารายณ์เส้นเชื่อมโคราชชัยภูมิเพียง 2 กิโลเมตร และอยู่ห่างจุดตัดทางออกมอเตอร์เวย์ช่วงอำเภอขามทะเลสอเพียง 15 นาที จึงเหมาะสำหรับสร้างเป็นโกดังหรือโรงงาน เพราะมีขนาดกำลังเหมาะ และการคมนาคมก็สะดวกครับ หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไร รอรวมแปลงกับที่ดินข้างเคียงก็ได้ครับ เจ้าของฝากขายในราคาไร่ละ 480,000 บาท ก็ตกตารางวาละ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินราคาดีในทำเลนี้ค่อนข้างหายากแล้ว ว่างๆลองแวะไปดูเล่นๆก่อนก็ได้ครับ